สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนะครับ เบิ่งพี่น้อง เอาน้ำมาให้แพะงัวก็มากินหมด เป็นยังไงล่ะ คักบ่ ฮะ คักบ่บาทนี่ อ่าสองท้องก็เลยว่าอะไรวะ น้ำผมหมดอีกแล้ว น้องท้องขาวกันแลนอุ้ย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 หิวหิวหิวหนูหิวแล้ว ได้ให้น้องท้องขาวก่อน อ่าอ่าโดดโดดเลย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  <laughs> โดดเลยโดดเลยโดดเลย โผล่หน้าพอวอพอวอออกมา ใจเย็นสองทองใจเย็นเย็นรอ รอเงียบเงียบ อย่าโวยวาย เบิ่ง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 น้องท้องขาวเพิ่นสิออก อุ้ยบ่กล้าโดด <laughs> บ่กล้าโดดบ่กล้าโดด นี่ สองทอง สองทองก็กินแล้วครับกินเป็นตะแซ่บเป็นตะนัว พอแล้ว เอาน้ำมาให้ กินแค่นั้นอย่าโวยวาย กินไปนำหูจุ่มน้ำไปนำเลยแพะ เวลากินน้ำนี่หูสิจุ่มน้ำเลยหูคนยาวหูยาวกว่าปากอ่ะ อ่ะแล้วก็สลัด สลัดน้ำออกจากหูได้บาดนี่ น้องทองขาว ส่วนนี้คือน้องบุญรอดนะครับเมื่อคืนอีหลามาหอดถามหาเลยพี่น้องเอ้ย ผมละตกใจเหมือนไหม ตกใจเพราะว่าไอ้ ปกติแล้วคือน้องมาหอดน้องสิ บ่บ่อันนี้นะบ่ได้ ตื่นเต้นขนาดนั้นว่าซั่นเถาะ มาฮอดก็สิธรรมดาใช้ชีวิตปกติเก็บของเมียนของอีหยังนะครับ แต่ว่ามื้อคืนพอแต่มาฮอดรถจอดลงปื๊บเปิดประตูออกมาย่างออกมาแล่นมา ยืนอยู่หน้าอาสม ลุงโทนพุ่นนะ ลุงโทน ตกใจดีละผมเนาะ เอิ้นขนาดนั้นเนาะบ่แม่นมีปัญหามีเรื่องอีหยังเนาะ อยู่ไสเพิ่นว่า อีหยังล่ะอยู่ไส หมาอยู่ไสเพิ่นว่า หมาตัวใดก็เลยว่า ไอ้บุญรอดนั่นเพิ่นว่า โอ้ยมาฮอดคือคือคือสิคิดมาตั้งแต่ในรถตู้นะพี่น้อง ว่าน้องบุญรอดเป็นจั่งใดน้ออยู่จั่งใดน้อประมาณนั้นนะครับ บัดนี้พ่อ เออถามหาก็เลยเอาไฟฉายให้เพิ่น กับแม่ฮัก ไฟฉายให้ไฟฉายใหญ่นั่นแหละ ส่องมาหาบุญรอดนะครับมาได้ปึ๊บเปิดก็เปิดกรงอุ้มไปเลย เป็นบุญวาสนาของน้องบุญรอดนะครับที่ได้ฮัก ได้รับความฮักความเมตตา จากน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพราะว่าน้องก็คือ <coughs> เป็นแบบ ไอ้ จิตใจนะครับ มีจิตใจ โอบอ้อมอารีต่อสรรพสัตว์นะครับทุกชนิดทุกตัวนะครับที่ น้องเห็น บ่ว่าสิอยู่หน้าเซเว่นในปั๊มน้ำมัน อยู่ตลาดหรืออยู่ไสก็ซ่างนะครับ น้องเห็นน้องก็สิพยายามซื้อนั่นซื้อนี่ให้กิน นี่พ่อน้องบุญรอดนี่ถือว่า บ่น่าเชื่อนะครับในมื้อที่เพิ่นตกน้ำน่ะ บ่น่าเชื่อว่าสิรอดมาได้ เพราะว่าเพิ่นตายไปแล้วแหม เพิ่นหัวใจหยุดเต้นหยุดหายใจหยุดทุกอย่างแล้วน่ะ คือกันกับตุ๊กตาหมาน้อยตกน้ำ แล้วเราไปซาวขึ้นมานะครับตัวน้อยๆนะเบิ่งเพิ่นมันนอนเบิ่ง <coughs> เบิ่งเพิ่นนอนแนม <coughs> คือ ไอ้เพิ่น นิ่งเลยล่ะว่าซื่อคือว่านิ่งนะครับนิ่งบ่บ่มีปฏิกิริยาตอบโต้อิหยังอะ เฮาก็ปั๊มหัวใจไปตามตามที่เห็นในข่าวในคลิปต่างๆนะ ก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นจะฟื้นคืนมาดอก แต่พอเพิ่นฟื้นคืนมาแล้วเพิ่นก็ สู้กับความเจ็บปวดทรมานของเพิ่นอยู่อีกมื้อหนึ่งคืนหนึ่ง เต็มๆก่อนที่สิพาไปคลินิกรักษานะครับ พอหมอบอกว่าสามารถรักษาได้แค่นั้นล่ะพี่น้องเอ้ย บุญวาสนาของเพิ่นครับ ที่ได้มา อยู่นี่ใน ช่วง มื้อนั้น ถ้าแม่นเพิ่นบ่มานี่เพิ่นบ่แล่นนำก้นแม่เพิ่นมานี่เพิ่นก็อาจจะบ่ได้อยู่นี่นะครับเพิ่นก็อาจจะได้ อยู่ใน ขี้ดินย่อยสลายไปแล้ว เพราะว่าเพิ่นเป็นหมาที่อ่อนแอที่สุดในฝูงในกลุ่ม อ่อนแอแล้วก็ตัวน้อยกว่าหมู่บ่ได้กินนม เกิดออกมาก็คือสิบ่ได้กินนมบ่ได้กินอาหารน่ะ จ่อยหิวโซ บ่มีเรี่ยวแรง ย่างก็บ่มีแรงเซซ้ายเซขวาตกน้ำตุ้ม ว่าแม่นกระโดดกบกระโดดน้ำ แต่เพิ่นก็สู้นะตกลงไปเพิ่นก็ยังมีแบบมีกำลังในการว่ายน้ำ เพื่อที่สิเอาชีวิตรอดนะครับ แต่ว่าว่ายได้แป๊บเดียว พอบ่าวโทนไปเห็น เพิ่นกำลังจมนะครับ เพิ่นกำลังจมลงก็เลย โดดลงไป ซาวเพิ่นขึ้นมา มื้อนั้น ถือว่าเป็นอีก เรื่องราวหนึ่งชีวิตนะครับ ที่ได้มาพึ่งใบบุญ บารมีของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็อยู่ในบริเวณบ้านน้องนะครับ และที่สำคัญคือน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นฮัก แล้วก็เพิ่นเมตตา น้องบุญรอดนะครับ เพราะว่าน้องก็ถือว่าเป็นหมาที่น่าฮัก ร่าเริง สดใสนะครับ มักเล่นมักหยอกนะครับสำหรับน้องบุญรอด เมื่อคืนผู้ใดเห็นก็ยิ้มละครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปเมื่อคืนก็ยิ้มละเพราะว่าน้อง <coughs> อุ้ม อุ้มไปเลย อุ้มไปบัดนี้ก็เอามาฝากบ่าวโทนไว้ ฝากไว้บ่าวโทนก็เลยพาน้องบุญรอดมานอนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนมันดึกแล้วเที่ยงคืนกว่าเวลานอนของเพิ่นนะครับ พอมาฝากเอาเขามานอนแล้วเพิ่นยังมาถามหาอีกเลย เอ้า ลุงโทนเอา เอาบุญรอดไปไว้ไสพุ่นนะอ๋อเอาไปนอนแล้วก็เลยว่าในเวลานอนของน้องแล้วก็ ให้น้องพักผ่อนนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นช่วงที่น้องกำลังพักฟื้นร่างกาย ใหญ่เร็วนะครับ พี่น้องแป๊บเดียวเนี่ยภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยรอดูเลย สิเป็นหมาหน่อยที่แข็งแรงแห้งหมาตัวนี้ แต่ก็ร่าเริงแจ่มใสพวกขาหน้าขาหลังที่คดโค้งโกงเก่งอย่างเพิ่นน่ะมันมันบ่มีผลกับการใช้ชีวิตของเพิ่นครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นจุดขายของเพิ่นก็แล้วกันนะครับ พี่น้อง แต่ว่าขอแค่อย่างเดียวคือสุขภาพร่างกายของน้องขอให้แข็งแรง แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนหมาปกติทั่วไปได้แนมเห็นหูได้ยินกินขับถ่ายได้แล้วก็บ่เจ็บปวดแค่นั้นพอครับ นี่คือความเป็นอยู่ความรู้สึกของคนที่เลี้ยงนะครับ พี่น้อง เนี่ย อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเดี๋ยว สิไปหาน้องตูลูก่อน ไปให้อาหารตูลูเช้านี้ครับ รอติดตามนะครับพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ